ช่วง Doctor Talk สนับสนุนโดยโรงพยาบาล Bangmod สุขภาพดี Bangmod ช่วยได้
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Bangmod Beauty วาไรตี้ออนไลน์ที่จะทำให้คุณสวยในแบบของคุณค่ะ วันนี้แพรจะพาทุกคนมาอัปเดตเทรนด์ศัลยกรรมเสริมก้นเสริมสะโพกกับนายแพทย์ธนัญชัยอัศดามงคล แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งศูนย์ศัลยกรรมความงามโรงพยาบาล Bangmod ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
พบกันเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะขออัปเดตกันนิดนึง เพราะว่าแพรเนี่ยทราบมาว่าคุณหมอได้รับเชิญนะคะ ไปบรรยายเกี่ยวกับประเด็นการศัลยกรรมเสริมก้นเสริมสะโพกนะคะ ให้กับศัลยแพทย์ทั่วโลกได้รับฟังเลย แล้วก็ได้ยินมาว่าคุณหมอเนี่ยเป็นแพทย์เอเชียคนเดียวด้วยนะคะ ที่ได้รับเชิญไปบรรยาย อยากให้คุณหมอได้เล่าถึงบรรยากาศในวันนั้นให้ฟังกันนิดนึงค่ะ
ได้ครับ จริงๆ เมื่อเร็วๆนี้นะครับก็มีโอกาสได้ไปบรรยายร่วมกับศัลยแพทย์จากทั่วโลกเลยนะครับ ประเด็นก็คือเรื่องของการเสริมก้นเสริมสะโพกโดยเฉพาะเลย สิ่งสำคัญที่สุดที่ได้รับความรู้มานะครับ แล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ก็คือเราได้รู้เทรนด์ของทั่วโลกนะครับ ว่าการทำศัลยกรรมเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ยมันไม่ได้มีเทคนิคที่เหมือนกันหมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทางทวีปอเมริกาใต้
อืม
หรือทางประเทศบราซิลเนี่ยอันนี้เขาถือว่าเป็นประเทศที่มีคนเสริมก้นเสริมสะโพกมากที่สุดเลยได้รับความนิยม้มากนะครับ
โอ ค่ะ
สิ่งที่แตกต่างก็คือว่าโครงสร้างของคนไข้ส่วนมากจะเป็นโครงสร้างที่ใหญ่นะครับ
ค่ะ
และความต้องการของคนไข้เนี่ยในทวีปนั้นเขาจะต้องการเสริมก้นเสริมสะโพกที่มีขนาดใหญ่มากๆเลย บางครั้งเนี่ยพอเราเสริมเสร็จเนี่ยพอมาวัดตามสัดส่วนจริงเนี่ยสัดส่วนเกินมาตรฐานมากเลยนะฮะเขาต้องการทั้งก้นทั้งสะโพกรวมทั้งบางทีเนี่ยต้องการให้ต้นขาด้านข้างมีขนาดใหญ่ด้วย
โอ้
อันนี้เป็นความชอบของสไตล์เขานะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเทียบกับคนเอเชียหรือประเทศไทยนะครับปรากฏว่าต่างกันมากเลยนะครับ อย่างเช่นโครงสร้างของคนเอเชียหรือคนไทยเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญคือความต้องการของคนไข้ที่ต้องการเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ยไม่ได้ต้องการขนาดใหญ่ขนาดนั้นนะครับ เราต้องการแค่ให้มีสัดส่วนที่พอดีนะครับ ให้ใส่เสื้อผ้าได้สวยขึ้นนะครับ แต่ต้องการเสริมโดยที่ไม่อยากให้คนรู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเราไปเสริมก้นเสริม้สะโพกมา
โอ ค่ะ
ดังนั้นเทคนิคการผ่าตัดจะต่างกันมากเลยนะครับ อย่างเช่นทางอเมริกาใต้หรือทางบราซิลเนี่ยเขาจะเรียกเทคนิคว่าการทำไฮบริด นั่นคือว่าเวลาจะเสริมก้นเสริมสะโพกเขาจะเสริมทั้งถุงซิลิโคนด้วย
ค่ะ
แล้วก็เสริมไขมันด้วยนะฮะดูดไขมันตัวเองมาเสริมทั้งบริเวณด้านข้างทั้งบริเวณต้นขาด้านนอกด้วย อันนี้คือเทคนิคของทางอเมริกาใต้นะครับ ความต้องการของคนไทยเอเชียเนี่ยแค่เสริมถุงซิลิโคนอย่างเดียวนะฮะให้ได้สัดส่วนที่พอเหมาะร่วมกับอีกอย่างหนึ่งก็คือการดูดไขมันบริเวณเอวนะครับ เพราะว่าคนไทยหรือคนเอเชียจริงๆเราต้องการสัดส่วนที่พอเหมาะนะครับนั่นคือมีเอวที่คอดและมีสะโพกที่ผาย
อืม
อันนี้จะเป็นเทคนิคของทางเอเชีย
ค่ะ
ซึ่งแตกต่างกันมากนะครับพอเราได้ไปบรรยายหรือว่าได้ไปฟังประสบการณ์ของแพทย์ท่านอื่น ร่วมกับที่เราบรรยายด้วย เราเลยรู้ถึงความแตกต่างนี้ แล้วก็การพัฒนาเทคนิคต่างๆ ให้ดีขึ้นด้วย
ค่ะโอ้ไม่น่าล่ะเวลาแพรแบบส่องใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยโอ้พวกสาวฝรั่งเนี่ยเขาจะแบบค่อนข้างเน้นที่ชัดเจนมากไม่ว่าจะก้นหรือสะโพกเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าคนไทยอาจจะมีความเออนิดนึงนะคะไม่อยากบอกใครอยากสวยแบบไม่ต้องบอกใครอะไรแบบนี้
ครับ จริงๆจริงๆสัดส่วนที่พอเหมาะนะครับสำหรับเอวกับสะโพกเนี่ยถ้าตามหลักการแพทย์เขาจะวัดนะส่วนที่เอวคอดที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วัดส่วนที่สะโพกผายที่สุดนะฮะสัดส่วนที่พอเหมาะจะต้องประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะฮะพูดง่ายๆก็คือสะโพกต้องใหญ่ถ้าเทียบกับเอวที่คอนะฮะสัดส่วนก็คือ
ค่ะ
เจ็ดต่อสิบ หรือ ศูนย์จุดเจ็ด อันนี้เป็นสัดส่วนที่พอเหมาะแล้วเราพบว่าถ้าเราทำตามสัดส่วนที่พอเหมาะเนี่ยบางครั้งทำมามันจะได้ความเป็นธรรมชาติคือคนไม่ค่อยรู้นะฮะแต่ว่าคนไข้จะมีความมั่นใจมากขึ้นเพราะเราสามารถใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงนะฮะแล้วก็ดูสัดส่วนที่ดีขึ้นก็จะทำให้รูปลักษณ์ภายนอกหรือการมองตัวเองได้ดีขึ้นด้วยนะฮะ
อ่าค่ะ แล้วอย่างนี้เอ่อการศัลยกรรมเสริมก้นแล้วก็เสริมสะโพกเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
จริงๆมันเป็นคนละส่วนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นบริเวณที่อยู่ติดกันฮะเสริมก้นคือเน้นความนูนมาทางด้านหลังนะครับส่วนเสริมสะโพกคือเน้นความนูนหรือว่าความกว้างไปทางด้านข้างนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเทคนิคต่างกันเนี่ยการวางถุงซิลิโคนก็ต่างกันนะฮะ
อืม
ยกอย่างเช่นซิลิโคนฮะถุงซิลิโคนที่ใช้สำหรับเสริมก้นกับเสริมสะโพกเนี่ยจริงๆเป็นถุงซิลิโคนชนิดเดียวกันนะฮะแต่ว่าการวางตำแหน่งมันต่างกันฮะถ้าเราต้องการอย่างเช่นบางคนนะฮะเป็นคนไข้ที่มีเนื้อก้นเยอะอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีเนื้อทางสะโพกนะครับสะโพกไม่ผายอันนี้เราก็จะวางถุงซิลิโคนค่อนมาทางด้านข้างมากกว่านะในทางกลับกันถ้าคนที่สะโพกเยอะอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีความนูนด้านหลังคือก้นน้อยนะฮะเราก็วางถุงซิลิโคนค่อนมาทางตรงกลางมากกว่าดังนั้นมันอยู่ที่เทคนิคการผ่าตัดการวางถุงซิลิโคนนะครับ
ค่ะ อ่า โอเคก็จะทำให้เราเนี่ยมีรูปร่างที่ดูสมส่วนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสาวๆเขานิยมเสริมไซส์ไหนกันคะสำหรับซิลิโคน
ครับ ไซส์ของซิลิโคนที่เสริมก้นเสริมสะโพกนะฮะโดยมากคนไข้ที่มาปรึกษาเนี่ยจะเคยเสริมหน้าอกมาแล้วนะครับส่วนมากนะครับจะพอรู้คร่าวๆว่าการเสริมด้วยถุงซิลิโคนเป็นอย่างไรนะฮะโดยปกติก็คือเราต้องวัดต้องวัดอย่างที่หมอบอกนะฮะวัดขนาดของเอววัดขนาดของสะโพกก่อนนะฮะว่าว่าสัดส่วนเท่าไหร่แล้วเราก็พยายามเลือกขนาดที่พอดีกับสัดส่วนให้มันได้สัดส่วนที่หมอบอกว่าเจ็ดต่อสิบอันนี้เป็นสัดส่วนคร่าวๆนะฮะจริงๆต้องมีการประเมินอีกหลายส่วนนะครับคือประเมินตัว
อืมค่ะ ค่ะ
ความยืดหยุ่นนะฮะตัวเนื้อของก้นว่ามีเท่าไหร่ตรงสะโพกมีเท่าไหร่และที่สำคัญที่สุดคือความต้องการของคนไข้อันนี้เป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นในเวลามาปรึกษาหมอเราต้องบอกความต้องการของเราเลยนะฮะ
ค่ะ
บางคนมีรูปถ่ายให้ดูคือเราก็จะประมาณได้ถ้าคนไข้เอารูปถ่ายที่ ก้นและสะโพกใหญ่มากๆเป็นทางชาวตะวันตกเลยฮะทางอเมริกาใต้อันนี้เราก็ต้องบอกว่าถ้าเสริมด้วยถุงซิลิโคนอย่างเดียวอาจจะไม่พอไม่เหมาะกับความต้องการเราอาจจะต้องมีการฉีดไขมันเติมนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นส่วนสำคัญก็คือความต้องการของคนไข้นะฮะแล้วหมอก็จะวัดให้พอดีสมมติว่าคนไข้ต้องการแค่ไม่อยากให้คนรู้นะฮะต้องการเสริมให้พอดีให้มีสัดส่วนเฉยเราก็ต้องวัดขนาดให้มันเล็กลงกว่าไซส์ที่ที่ใหญ่เกินไปนะฮะอันนี้ก็คือความพอเหมาะอยู่ที่โครงสร้างแล้วก็อยู่ที่ความต้องการด้วย
โอเค เพราะฉะนั้นก็พูดไม่ได้ว่านิยมไซส์ไหน เพราะว่าอยู่ที่ความต้องการส่วนบุคคลด้วย แล้วก็ต้องให้คุณหมอช่วยประเมินอีกทีหนึ่งด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วการศัลยกรรมเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ยของเทคนิค Bangmod เป็นอย่างไรคะ
เทคนิคเราจะเน้นความเป็นธรรมชาตินะครับสิ่งสำคัญเพราะว่าเรารู้ว่าคนเอเชียหรือคนไทยเนี่ยต้องการความเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะฮะส่วนมากจะเสริมแล้วต้องการให้ดูใหญ่แต่ว่าไม่อยากให้คนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นธรรมชาติสำคัญทำอย่างไรให้มันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะฮะอย่างแรกก็คือเทคนิคการผ่าตัดเรามีการผ่าตัดที่เรียกว่า dual plane นะฮะคำว่า dual plane คือมีการเสริมตัวถุงซิลิโคนนะฮะอยู่ชั้นระหว่างกล้ามเนื้อนะฮะอันนี้ก็จะมีกล้ามเนื้อคุมบางส่วนเพื่อให้เวลามองเนี่ยมันไม่ได้เห็นขอบซิลิโคนที่ชัดเจนนะฮะเทคนิคอันที่สองก็คือเราพยายามซ่อนแผลผ่าตัดให้เล็กที่สุดและซ่อนให้มันอยู่ในบริเวณร่องก้นนะฮะอันนี้ก็คือทำให้พอมองไม่เห็นแผลผ่าตัดมันก็อยู่เป็นธรรมชาตินะฮะสุดท้ายคือเราเน้นว่าเน้นว่าทำอย่างไรให้ธรรมชาติคำว่าธรรมชาติแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
บางคนคำว่าธรรมชาติของเขาคือใหญ่มากใหญ่มากคือธรรมชาติบางคนคำว่าธรรมชาติของเขาคือต้องเล็กต้องไม่ใครรู้แค่ใส่เสื้อสวยเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมชาติแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นเราพยายามทำให้มันตรงกับความต้องการของคนไข้แล้วก็ตรงกับความพอเหมาะของสรีระร่างกายด้วยอันนี้เป็น
อ๋อค่ะ
concept ของเทคนิคของเราก็คือทำยังไงให้มันออกมาผลลัพธ์ดีในระยะยาวแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติของแต่ละคนนะฮะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากผู้หญิงแล้วเนี่ย แพรได้ยินมาว่าผู้ชายเองเขาก็มาเสริมก้นเสริมสะโพกเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าอย่างนี้เนี่ยความแตกต่างของผู้ชายผู้หญิงยังไงคะ
ครับจริงๆมีทั้งผู้หญิงผู้ชายที่สนใจนะครับแต่ว่าผู้ชายเนี่ยโครงสร้างจะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ความสำคัญคือผู้ชายเนี่ยไม่ได้ต้องการเสริมก้นเสริมสะโพกให้ส่วนมากจะไม่ต้องการสะโพกนะฮะถ้าเป็นผู้ชายจริงๆเนี่ยเขาต้องการแค่มีก้นออกมาแต่ว่าการมีสะโพกเนี่ยมันมันมันแสดงถึงความเป็นผู้หญิงนะฮะการที่มีสะโพกผายหรือว่ามีเอวคอดอันนี้เป็นแสดงความเป็นผู้หญิงนะฮะ
อื ม อ๋อค่ะ อ่า เป็นแบบหุ่นนาฬิกาทรายอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับแต่ถ้าเป็นผู้ชายส่วนมากก็คือต้องการให้มีก้นส่วนมากจะเป็นทางก้นนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญคือโครงสร้างผู้ชายใหญ่กว่าดังนั้นเนี่ยเวลาเสริมก็มีโอกาสที่จะเสริมในขนาดที่ใหญ่กว่าได้เพื่อให้พอเหมาะกับสรีระคนไข้นะฮะ
อืม เพราะฉะนั้นผู้ชายก็ไม่ต้องเขินอายนะคะ จริงๆผู้ชายก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพื่อจะได้มีรูปร่างที่สมส่วนนั่นเองนะคะ
ครับ
คุณหมอคะ แล้วหลังผ่าตัดเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับการทำศัลยกรรมทุกอย่างต้องมีการดูแลที่ดีโดยเฉพาะถ้าการทำเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ยบางครั้งหมอต้องบอกก่อนเลยว่าการดูแลหลังผ่าตัดเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากกว่าการทำศัลยกรรมอย่างอื่นมีข้อที่ควรสติ๊กอย่างน้อยสองข้อหลักๆที่คนไข้ควรรู้นะครับอันแรกก็คือหลังผ่าตัดใหม่ๆเนี่ยในช่วงสัปดาห์แรกเราไม่ไม่ไม่ให้นั่งทับโดยตรงนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เวลานอนก็ให้นอนคว่ำหรือว่านอนตะแคงซ้ายขวาแต่ว่าไม่ทับตัวถุงซิลิโคนโดยตรงเพราะว่า
อ่า ค่ะ
ในช่วงแรกสัปดาห์แรกเนี่ยตัวแผลผ่าตัดมันยังไม่ได้แข็งแรงมากและน้ำหนักตัวของคนเราเวลากดทับโดยตรงมันมีโอกาสที่จะทำให้แผลแยกได้ดังนั้นสิ่งสำคัญคือช่วงสัปดาห์แรกไม่ให้นั่งทับไม่ให้นอนทับโดยตรงนะฮะจะยืนจะเดินได้นะฮะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องระวังการติดเชื้อนะฮะเนื่องจากว่าแผลผ่าตัดเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับรูก้นนะฮะ
อืมค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดเราบางคนคนไข้บางคนไม่ไม่ทราบนะฮะไปฉีดน้ำล้างก้นก็มีโอกาสที่แผลจะอักเสบติดเชื้อได้ดังนั้นอีกสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการดูแลแผลผ่าตัดให้ดีนะฮะไม่ให้มีการติดเชื้อนะฮะโดยเฉพาะการถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็ต้องมีการเช็ดทำความสะอาดแผลที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลหลังผ่าตัดสำคัญถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ยส่วนมากคนไข้ที่มาเสริมก้นเสริมสะโพกนะฮะจะมีความพอใจค่อนข้างสูงเลยฮะจากประสบการณ์หมอเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังทำเนี่ยจะมีความพอใจสูงมากเลยนะฮะเนื่องจากว่าคนที่ไม่มีก้นไม่มีสะโพกนะฮะพอเสริมเล็กๆน้อยๆไปเนี่ยความมั่นใจเขากลับมามากเลยนะฮะเพียงแต่ว่าการดูแลหลังผ่าตัดแน่นอนว่ามีความที่ยากลำบากมากกว่าศัลยกรรมอื่นพอสมควรเลย
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โหก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นสะโพกหรือก้นนะคะก็มีความสำคัญกับรูปร่างของเรานะคะไม่น้อยไปกว่าการศัลยกรรมส่วนอื่นๆเลยนะคะวันนี้คุณหมอเนี่ยก็ได้ให้ความรู้กันแบบครบถ้วนเลยแต่นะคะยังไม่พอค่ะเพราะเป็นประจำค่ะเราจะมีช่วงถามหมอนะคะที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถส่งคำถามมาทาง inbox Fanpage ได้นะคะเดี๋ยวเรามาที่คำถามแรกกันเลยค่ะ คำถามแรกค่ะหากเสริมสะโพกแล้วก็เสริมก้นแล้วเนี่ยสามารถอยู่ได้ถาวรไหมคะคุณหมอ
มันเป็นถุงซิลิโคนนะครับปัจจุบันเทคนิคที่นิยมที่สุดคือการเสริมด้วยถุงซิลิโคนก็คล้ายๆถุงซิลิโคนที่เสริมเต้านมนะฮะแต่ว่าเป็นถุงซิลิโคนที่ทำมาเฉพาะสำหรับการเสริมก้นเสริมสะโพกเลยพูดง่ายๆคือมันจะรองรับแรง
ค่ะ
pressure ได้สูงมากนะครับสามารถนั่งทับสามารถบีบนวดต่างๆได้ทนได้แรงดีมากนะฮะดังนั้นถ้าทำเทคนิคการแพทย์นะฮะตัววัสดุอุปกรณ์ตัวนี้เขารับประกันว่ามันสามารถอยู่กับเราได้ตลอดนะครับถ้าไม่มีผลแทรกซ้อนทางการแพทย์ใดๆสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนใดๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะดังนั้นเราก็ต้องตรวจเช็คบ่อยๆนะครับว่าว่าถุงซิลิโคนเป็นยังไงคล้ายๆเราเสริมหน้าอกด้วยถุงซิลิโคนนะฮะก็ต้องมีการตรวจแมมโมแกรมอัลตราซาวด์ตรวจ
อืมค่ะ ค่ะ
เอ็ม อาร์ ไอดูว่าสภาพเป็นอย่างไรอันนี้เช่นกันครับถ้าเกิดว่าเราเสริมก้นเสริมสะโพกด้วยถุงซิลิโคนแม้ว่าทางบริษัทเขาจะรับประกันว่าถุงซิลิโคนนี้อยู่กับเราได้ตลอดชีวิตแต่เราก็ต้องมีการตรวจเช็คเป็นระยะแล้วก็เฝ้าสังเกตว่ามีอะไรที่ผิดปกติเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าด้วย
ค่ะ ค่ะแอบถามนิดนึงได้ไหมคะเมื่อกี้เห็นคุณหมอพูดถึงว่าการการบีบการนวดเหมือนกันไม่ทราบว่าการเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ยเราจำเป็นจะต้องบีบต้องนวดหลังผ่าตัดไหมคะ
จริงๆไม่จำเป็นนะครับเนื่องจากว่าการจากการวิจัยมาแล้วนะฮะการทำเสริมก้นเสริมสะโพกด้วยถุงซิลิโคนเนี่ยโอกาสที่จะเกิดพังผืดรัดนะฮะมีน้อยกว่าการเสริมหน้าอกมากเลยนะฮะอย่างเสริมหน้าอกเขาแนะนำให้นวดเยอะๆนะฮะเนื่องจากว่าเขาป้องกันการเกิดพังผืดหรือว่าหรือเรียกว่า
ค่ะ อาใช่ ค่ะ
capsular contracture นะฮะโดยเฉพาะคนที่มีผิวบางแล้วเราเสริมเหนือกล้ามเนื้อเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดพังผืดเยอะนะฮะแต่ว่าทางการเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ยอันดับแรกคือเนื้อก้นหรือเนื้อสะโพกมันมีความหนาค่อนข้างมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเสริมเข้าไปเนี่ยเราเสริมอยู่ชั้น ระหว่างกล้ามเนื้อด้วย ดังนั้นความหนาของชั้นผิวหนังกับกล้ามเนื้อที่คลุมอยู่เนี่ยมันสูงนะฮะมันเยอะโอกาสที่มันจะเกิดพังผืดเนี่ยมันจึงน้อยมาก ดังนั้นในตามหลักการแพทย์นะครับเมื่อได้เสริมก้นเสริมสะโพกไปเนี่ยเขาไม่ได้แนะนำให้นวดอะไรนะฮะ
โอเคค่ะ มาที่คำถามที่สองกันนะคะ คนนี้บอกมาว่าตัวเองเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะเซนติเมตร หนัก หกสิบ กิโลกรัมนะคะ หุ่นเหมือนนาฬิกาทรายเต็มร้อยเลย แต่ว่ายังรู้สึกว่าไม่สมบูรณ์นะคะ เพราะว่าขนาดสะโพกตอนนี้ สามสิบเจ็ด นิ้ว ปัญหาคือสะโพกด้านข้างเนี่ยบุ๋มลงนะคะ แต่ว่าก้นใหญ่ อยากจะเพิ่มเป็นสัก สามสิบแปด สามสิบเก้า นิ้วเนี่ย การเสริมสะโพกช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าต้องดู limit ของมันด้วยนะครับ บางคนบอกว่าไม่มีสะโพกเลยนะครับแต่ว่าพอมาตรวจร่างกายจริงๆเนี่ยไม่ใช่ส่วนสะโพกนะครับแต่เป็นต้นขาด้านนอกแทนก็มี
อ่า
อันนี้คือสรีระที่บางคนเข้าใจผิดนะฮะดังนั้นเราต้องมาดูนะฮะถ้าเกิดมันเป็นตัวสะโพกจริงๆนะฮะคือเนื้อก้นแล้วถัดมาเป็นเนื้อตรงแถวสะโพกนะตรงบริเวณแถวสะโพกเสริมซิลิโคนก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนจะฉีดไขมันดูดไขมันตัวเองบางส่วนมาเสริมก็ได้ ถ้าเป็นส่วนๆไปนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเลยออกมาแล้วเป็นทางต้นขาด้านนอก อันนี้ไม่สามารถเสริมด้วยถุงซิลิโคนได้นะฮะเพราะถุงซิลิโคนเนี่ยมันจะต้องอยู่ใต้กล้ามเนื้อ ซึ่งอยู่บริเวณก้นกับสะโพกเท่านั้น ถ้าเลยมาจากนั้นต้องใช้วิธีอื่นนะฮะเช่นว่าดูดไขมันตัวเองมาเสริม อันนี้จะพอเสริมได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูสรีระก่อนว่าจริงๆปัญหาเราอยู่ส่วนไหนนะฮะปกติ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะคนไทยหรือคนเอเชียนะฮะหมอจะแนะนำให้เสริมเฉพาะถุงซิลิโคนอย่างเดียวนะฮะเนื่องจากว่าถุงซิลิโคนมันมีความปลอดภัยนะฮะแล้วก็ในอนาคตถ้าเราไม่ชอบเราสามารถเปลี่ยนขนาดได้
ค่ะ
มีปัญหาอะไรก็ถอดเข้าถอดออกได้ คล้ายๆการเสริมถุงซิลิโคนที่หน้าอกนะฮะคล้ายๆการเสริมซิลิโคนแท่งที่จมูกที่คาง
ค่ะ
พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ที่ปลอดภัย แล้วก็มีถ้ามีปัญหาก็สามารถแก้ไขได้ ดังนั้นมันปลอดภัยระยะยาวกว่า เพราะฉะนั้นถ้าแนะนำจริงๆ ถ้าไม่ได้มีปัญหามากส่วนมากก็จะเสริมแค่ถุงซิลิโคนนะฮะยกเว้นมันเป็นตำแหน่งที่เสริมถุงซิลิโคนไม่ได้ เช่นเลยออกมาทางสะโพกมาก หรือว่าเลยมาทางต้นขาด้านข้าง แล้วเราต้องการให้มันใหญ่นะตรงนั้น อันนั้นต้องใช้เทคนิคอื่นช่วยด้วยนะฮะ
ค่ะ ยังไงนะคะ ก็แนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอก่อนดีกว่านะคะ จริงๆปัญหาเนี่ยอาจจะเกิดได้จากหลายอย่างนะคะ ต่อมานะคะเป็นคำถามจากผู้ชายบ้างค่ะ ผมเป็นคนมีเนื้อก้นน้อยนะคะ เวลานั่งเนี่ยจะรู้สึกเจ็บ อยากให้มีเนื้อเพิ่ม แต่ว่าไม่ได้อยากทำให้โด่งนะครับ อยากให้ดูเป็นธรรมชาติ การเสริมก้นสามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้ไหมครับ
เท่าที่ฟังมาจะมีปัญหาอยู่สองอย่างนะฮะคือถ้าถ้านั่งแล้วเจ็บนะฮะกับอีกอันหนึ่งคือต้องการให้มีเนื้อก้นมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การเสริมก้นเสริมสะโพกด้วยถุงซิลิโคนเนี่ยอันนี้ช่วยได้แน่นอนก็คือทำให้มันดูมีเนื้อก้นมากขึ้นนะฮะส่วนความธรรมชาติก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคการผ่าตัดกับขึ้นอยู่กับขนาดที่เราเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอบว่าถ้าเราอยากต้องการเสริมก้นให้มีก้นออกมาเด้งมากขึ้น อันนี้สามารถทำได้แน่นอนนะฮะแต่อีกปัญหาหนึ่งที่เมื่อกี้พูดมาคือว่านั่งแล้วเจ็บมันจะมีบางคนไข้บางคนนะฮะรู้สึกว่านั่งแล้วเจ็บ หรือว่าบางคนไปตรวจตรวจทางการแพทย์มาแล้วพบว่ากระดูกตรงก้นนะฮะเขาเรียกกระดูก ischium spine กระดูกที่เวลาเรานั่งแล้วมันมันแหลมที่สุดนะฮะบางคนเกิดการอักเสบตรงนั้นบ่อยๆ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลานั่งแล้วจะเจ็บ ก็จะมีคนมาปรึกษาว่าถ้าเกิดอาการอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราเสริมก้นเสริมสะโพกด้วยถุงซิลิโคนไปแล้วถุงซิลิโคนมันจะเหมือนเป็น buffer ไหมสามารถทำให้นั่งแล้วอาการดีขึ้นไหมนะฮะอันนี้คำตอบก็คือว่า
อื ม
ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทางหลักการแพทย์เนี่ยไม่ได้ยืนยันว่าถ้าเราเสริมก้นเสริมสะโพกไปแล้วอาการนั้นจะหายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำเพื่อแก้อาการเช่นนั่งแล้วจะเจ็บนะอันนี้หมอไม่ได้แนะนำเพราะว่ามันมันไม่สามารถแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ถ้าเกิดทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียวอันนี้โอเคครับทำได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ มาที่คำถามต่อมานะคะ การฉีดไขมันเพื่อเสริมก้นเสริมสะโพกเป็นอันตรายหรือไม่นะคะ หากอยากจะเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ยควรที่จะเลือกวิธีไหนดีคะ
เทคนิคทุกอย่างถ้าทำด้วยความเชี่ยวชาญนะครับทำอย่างถูกต้องโดยแพทย์เฉพาะทางนะอุปกรณ์วัสดุเนี่ยใช้วัสดุที่ได้มาตรฐานทางการแพทย์นะจะมีความปลอดภัยที่สูงนะฮะ เทคนิคที่ปลอดภัยในการเสริมก้นเสริมสะโพกอย่างที่หมอบอกไปแล้วมันมีอยู่สองเทคนิคเท่านั้นนะฮะก็คือเสริมด้วยถุงซิลิโคนกับอีกอันหนึ่งก็คือดูดไขมันตัวเองแล้วมาฉีดนะฮะมีอยู่แค่สองเทคนิคนี้ซึ่งถ้าสองเทคนิคนี้ทำด้วยทำด้วยความระมัดระวังนะฮะทำด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ปลอดภัยทั้งคู่นะฮะดังนั้นเวลาเราจะทำเนี่ยก็ควรจะปรึกษาหมอก่อนนะฮะปรึกษาหมอที่เฉพาะทางที่มีประสบการณ์มากๆในการเสริมก้นเสริมสะโพกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันปลอดภัยทั้งสองวิธีวิธีที่ไม่ปลอดภัยก็มีนะฮะเช่นการฉีดฟิลเลอร์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะฮะบางคนไปฉีดซิลิโคนเหลวเข้ามานะฮะบางคนไปฉีดฟิลเลอร์บางชนิดที่มันไม่สลายแล้วมันก็มีโอกาสที่จะอักเสบเป็นก้อนแข็งติดเชื้ออันนี้หมอพบบ่อยเลยนะฮะแล้วเวลาแก้ไขปัญหามันยากมากดังนั้นเนี่ยความปลอดภัยสำคัญที่สุดที่บอกว่าไขมันปลอดภัยเพราะมันเป็นไขมันของเราเองโอกาสที่จะอักเสบติดเชื้อก็น้อย
อื มค่ะ อ๋อค่ะ
ที่บอกว่าถุงซิลิโคนปลอดภัยก็เพราะถุงซิลิโคนมันได้มาตรฐานนะฮะคล้ายๆการเสริมหน้าอกนะฮะเสริมด้วยถุงซิลิโคนก็คือมาตรฐานทางการแพทย์ละดังนั้นถ้าทำอะไรก็ขอให้ได้มาตรฐานอย่าไป
ค่ะ
ส่วนมากถ้าไปฉีดนะฮะไปฉีดเช่นฉีดซิลิโคนเหลวฮะฉีดน้ำมันมะกอกพวกนี้จะราคาค่อนข้างต่ำมากนะฮะ
โอ้ ค่ะ
ก็ทำง่ายเพียงแต่ว่าผลแทรกซ้อนมัน เยอะมากโดยเฉพาะที่บริเวณก้นบริเวณสะโพกเนี่ยมีโอกาสที่จะบางครั้งแก้ไขลำบากมากบางคนนะครับหมอเจอคนไข้ผ่าตัดแก้ไขเป็นสิบสิบรอบเลย
อา โอ้โฮ
ซึ่งสุดท้ายก็ไม่ได้รับผลลัพธ์ที่ดีเพราะว่ามันเริ่มต้นไม่ดีเริ่มต้นด้วยการทำที่ไม่ปลอดภัย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดในการทำศัลยกรรมความงามให้ดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะฮะความปลอดภัยมาก่อนความสวยด้วยถ้าเกิดมันทำได้สวยจริงแต่มันไม่ปลอดภัยเป็นเทคนิคที่ไม่ดีเนี่ยอนาคตเผลอๆผ่านไป สี่ห้า ปีมันเกิดปัญหาอันนี้คือไม่ได้ดังนั้นความปลอดภัยมาก่อนแล้วค่อยมาเรื่องของความสวยงามนะครับ
อื้อฮือ เห็นด้วยมากๆเลยค่ะ ยังไงแล้วนะคะ เราก็คงไม่อยากจะต้องมาแก้บ่อยๆ หรือว่ามีปัญหาภายหลังนะคะ ก็แนะนำให้ปรึกษานะคะ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็เอ่อเลือกสถานที่ที่ได้มาตรฐานนะคะ คำถามนี้นะคะ หลายๆคนถามเข้ามาค่ะ บอกว่าถ้าหลังเสริมก้นเสริมสะโพกเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้ไหม แล้วก็ถ้าเราแบบทำอะไรรุนแรงหรือว่าไปกระแทกเขาเนี่ยซิลิโคนจะแตกหรือเปล่าคะคุณหมอ
เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ คือถ้าเกิดหลังสองสัปดาห์ขึ้นไปแล้วนะครับ แผลทุกอย่างเรียบร้อยดีนะฮะ ถุงซิลิโคนอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วเนี่ย หลังจากสองสัปดาห์ไปเราสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติเลยนะ ออกกำลังกายทุกอย่าง หนักๆได้เหมือนปกติเลยนะฮะแต่สิ่งที่ควรระวังอย่างที่ถามว่าซิลิโคนมีโอกาสแตกไหม
ค่ะ
ถ้าเป็น blunt injury คือการแรงกดทับเนี่ยยังไงก็ไม่แตกนะครับเพราะเขามีการวิจัยว่าแรงที่กดทับเนี่ยถึงแม้จะเป็นหลายๆสิบหลายๆกิโลเลยนะเป็นร้อยกิโลมันก็จะบีบรัดได้โดยที่ถุงซิลิโคนไม่แตกนะฮะแต่ที่ต้องระวังคือ
ค่ะ
sharp injury คือการโดนของแหลมนะฮะยกอย่างเช่นถ้าเราฉีดฉีดยานะฮะฉีดยาที่ก้นแล้วมันไปโดนที่ถุงซิลิโคนอันนี้มีโอกาสรั่วซึมหรือแตกได้
อื มค่ะ
ดังนั้นนะคนที่เสริมก้นเสริมสะโพกไปก็ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะของแหลมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นจะฉีดยาหมอก็ต้องบอกก่อนว่าให้ไปฉีดบริเวณอื่นนะฮะเวลาฉีดแค่กล้ามเนื้อก็ฉีดที่ที่อื่นแทนเช่นที่ไหล่แทนนะฮะก็ไม่ให้ฉีดที่ก้นที่สะโพกดังนั้นเนี่ยถ้าเป็น
อ๋อค่ะ
blunt injury หรือว่าเป็น pressure เนี่ยไม่ต้องกังวลนะฮะทางการแพทย์ถุงซิลิโคนรับรองรับได้แต่ถ้าเป็น sharp injury หรือเป็นของแหลมอันนี้ต้องระวังไม่ให้ถูกนะครับ
ก็หลังจากการทำศัลยกรรมเสริมก้นเสริมสะโพกนะคะ เราก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลยค่ะ วันนี้ก็เชื่อว่าคุณหมอนะคะ ได้มาให้ความรู้นะคะ อย่างครบถ้วนเลย แล้วก็ตอบคำถามทุกๆคนนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ครับยินดีครับ
สำหรับท่านใดนะคะที่มีคำถามหรือข้อสงสัยสามารถส่งมาได้เลยที่ Inbox Fanpage หรือว่า Line Official ศูนย์ศัลยกรรมความงามโรงพยาบาลบางมดค่ะสำหรับช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับคุณตุ๊กตาปุณธิภาภักดิ์นักแสดงสาวสวยนะคะ เขาจะมาบอกเล่าประสบการณ์ก่อนและหลังทำเสริมสะโพกค่ะ